มาบอกดวงชาววันจันทร์ค่ะ 21-25 ธันวาคม 2566 หรือว่า 2023 5 วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ พยากรณ์แบบรวมนะคะ อาจจะตรงสำหรับบางคนเท่านั้น 21 ธันวาคม ชาววันจันทร์ คุณได้ไพ่อัศวินดาบ ใจเย็นๆค่ะวันนี้ อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม เพราะปัญหาที่เกิดวันนี้คุณเคยผ่านมาแล้ว คุณเคยชนะมาแล้ว เพียงแต่คุณมีสติ แล้วก็ใจเย็นๆนะคะ คุณเป็นคนเก่งเฉลียวฉลาด แก้ไขปัญหาได้ค่ะวันนี้ ศัตรูคู่แข่งแพ้คุณแน่นอนค่ะ ขอคุณให้มีสติ แล้วก็อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม 22 ธันวาคม ชาววันจันทร์ คุณได้ไพ่เดท การเกิดใหม่ พลังงานของชีวิต การเริ่มต้น การมีชีวิตใหม่ การมีพลังงานใหม่ เรียกว่าการฟื้นฟู สภาพจิตใจร่างกาย ไม่ว่าสิ่งไหนที่เกิดกับคุณ มันจบสิ้นแล้วสิ่งไม่ดี นี่คือการเกิดใหม่ของคุณ คุณมีพลังงานดีๆ พร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ พลังงานแห่งความเข้มแข็ง การเกิดใหม่ที่ดีกว่าเดิม การเริ่มต้นสิ่งดีๆนะคะ เหมือนนกฟีนิกซ์ที่เกิดใหม่ได้เสมอ มีพลังงานดีๆเสมอเกิดขึ้นกับคุณ วันนี้คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณหมอ แพทย์ พยาบาล หรือว่าเกี่ยวข้องกับการประกันเรื่องประกันภัย ถ้าสุขภาพการไปพบเจอคุณหมอ ให้คำปรึกษาโรคที่เป็นรักษาหายขาด เรียกว่าปัญหาต่างๆได้จบไปแล้วอย่างนี้นะคะในวันนี้ แล้วก็วันที่ 23 ธันวาคมชาววันจันทร์ คุณได้ไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ ความมั่นคงด้านการงาน คุณรู้สึกมีความมั่นใจ งานนี้ คุณจะทำต่อไปเรื่อยๆ มันเป็นความ มั่นคง ด้านจิตใจของคุณ เป็นงานที่ทำให้คุณรู้สึก มีความสุข มีพลังงานที่ดี มีไฟที่จะทำต่อไป คุณรู้สึกว่ามันจะให้ความมั่นคงแก่คุณ ไปจนแก่เฒ่าหรือว่า มั่นคงในครอบครัวของคุณไปตลอดอย่างนี้นะคะ 24 ธันวาคมเช้าวันจันทร์ คุณได้ไพ่เจ็ดไม้เท้า ไพ่ของคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค คุณเป็นคนที่มีมานะ มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ ไม่ว่าจะปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ อุปสรรคใดๆ คุณจะไม่ยอมแพ้ คุณเป็นคนเก่งมากๆค่ะ วันนี้คุณก็ชนะ เพราะคุณไม่ยอมแพ้นั่นเอง 25 ธันวาคมนะคะ ชาววันจันทร์ คุณได้ไพ่สามถ้วย ข่าวดีเรื่องน่ายินดี ความสุข ความสมหวัง เกิดขึ้นในหัวใจของคุณตลอดวันนี้ค่ะ คุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับความรัก จากครอบครัวหรือว่าเพื่อน หรือว่า ตัวคุณเอง คุณมีความสุขค่ะวันนี้ บางคนก็ ออกไปเฉลิมฉลอง ไปเฮฮาปาร์ตี้ ไปมีความสุข เพราะคุณมีความสุขใจ มีความสำเร็จเกิดขึ้น พลังงานโดยรวมของชาววันจันทร์นะคะ แม่หมอนำมาบอกเพื่อเป็นกำลังใจ หมอดูไพ่ยิปซีคำทำนายต่างๆ เป็นเพียงแสงสว่างบอกทาง การที่คุณจะประสบความสำเร็จใดๆ คุณต้องเริ่มจากการลงมือทำ แล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวคุณนะคะ แม่หมอขอขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ที่กดไลค์กดแชร์ ติชมมาได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณช่อง YouTube ด้วย สวัสดีค่ะ